ดูเนื้อสัมผัสนะครับ ดูความซุยนะครับ สวัสดีครับพบกับ Dhammada Samun อีกครั้งนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่รวบรวมนะครับในการทำปุ๋ยดินขุยไผ่หมักของเรานะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง 3 เดือนนะครับที่ผ่านมาเนี่ยว่าผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงบ้างผมก็จะรวบรวมมาไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะผมก็จะเล่าย้อนไปนิดนึงละกันเพื่อจะได้เป็นการทบทวนนะครับแล้วก็ไม่เสียเวลาสำหรับท่านที่ไม่ได้จะกลับไปดูที่คลิปแรกแล้วนะครับแต่ยังไงผมก็จะให้คลิปที่เริ่มต้นนะครับอัปเดตเดือนที่ 1 อัปเดตเดือนที่ 2 เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยแนวคิดที่ทำเนี่ยนะครับมันก็คือการที่ผมมาเดินไปเจอนะครับใบไผ่ที่มันร่วงเยอะๆช่วงนั้นเป็นช่วงที่ใบไม้มันร่วงแล้วก็เป็นหน้าหนาวนะครับมันก็จะทิ้งใบนะครับผมก็เดี๋ยวเอามาทำดินดีกว่าด้วยคุณสมบัติของขุยไผ่นะครับก็คือจะมีความโปร่งร่วนซุยนะครับแล้วก็ที่เราสังเกตเห็นเนี่ยก็คือเรามักจะเห็นว่าเขาทำดินขุยไผ่เนี่ยเขาก็จะปลูกนะครับพวกไม้ดอกไม้ประดับจริงๆมันใช้ได้กับพืชทุกอย่างนั่นแหละเพราะว่าด้วยคุณสมบัติที่มันโปร่งร่วนซุยผมก็เลย เห็นคุณสมบัติของมันว่ามันมีอินทรีย์วัตถุสูงแล้วก็มีความโปร่งร่วนซุยนะครับการโปร่งร่วนซุยเนี่ยก็คือหนึ่งเลยธาตุอาหารมันก็จะเยอะนะครับอุดมสมบูรณ์มีออกซิเจนอยู่ข้างในเนี่ยความโปร่งเนี่ยรากเขาก็จะชอนชัยเข้าไปหาธาตุอาหารได้ง่ายนะครับมันก็จะทำให้ต้นพืชเนี่ยแข็งแรงเพราะว่าพอรากเขากางออกไปเยอะตัวรากตัวอะไรเงี้ยเยอะเท่าไหร่นะครับกิ่งก้านใบอะไรมันก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับเรื่องสรีระของพืชพวกนี้นะครับก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยไอเดียก็คือมาจากเรื่องของดินขุยไผ่นะครับอย่างที่2เลยก็คือปุ๋ยหมักนะครับผมก็เลยเอา2อย่างเนี้ยมาผสมกันก็คือกลายเป็นปุ๋ยดินขุยไผ่หมักคือตรงเนี้ยเราก็จะไม่ใช้หน้าดินเลยมันก็จะเป็นการย่อยสลายของขุยไผ่เนี่ยให้กลายเป็นอินทรีย์วัตถุแล้วก็ใช้ปุ๋ยหมักเนี่ยนะครับมาผสมรวมกันมันก็เลยกลายเป็นปุ๋ยดินขุยไผ่หมักซึ่งผลเนี่ยมันก็ออกมาดีมากเลยสำหรับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนานานะครับผมจะไม่พูดซ้ำแล้วนะครับผมจะให้ข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับและถ้าเกิดท่านสนใจท่านก็กลับไปดูเพิ่มเติมในคลิปเก่าๆได้นะครับผมแต่ว่าผมแนะนำใช้เป็นปลอกปูนนะครับขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ80 เซนติเมตรนะครับมันจะได้สัดส่วนเนี่ยจะได้ใกล้เคียงกันกับที่ผมใช้นะครับผมมันจะได้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกันแต่ถ้าเกิดผมมองนะว่าถ้าเกิดท่านจะใช้ให้ได้ผลที่ดีมากขึ้นกว่านี้ก็คือ มุงบังนะครับด้วยพลาสติกหรือว่าเอาอะไรมามุงเนี่ยไว้ตั้งแต่เดือนแรกเลยเพราะว่าเดือนแรกอะผมไม่ได้มุงนะครับพอผมไม่ได้มุงเนี่ยผลมันก็เลยจริงๆอะผมมองว่ามันต้องย่อยสลายได้ดีกว่านี้นะครับถ้ามันอยู่ในที่ที่มันอบเพราะว่าเราหมักใช่ไหมครับแต่ว่าเดือนแรกอะผมดันไม่ได้หมักนะครับเพราะผมปล่อยมันไปตามธรรมชาติถ้าเกิดจะให้มันหมักจริงๆอะเราควรจะมุงบังอีกทีหนึ่งเพราะว่าการทำงานของจุลินทรีย์เนี่ยเขาอะจะคายความร้อนนะครับพอเวลาจุลินทรีย์มันเกิดการสันดาปอยู่ข้างในนะครับความร้อนที่อยู่ข้างในเนี่ยเพราะผมใส่น้ำหมักลงไปด้วยใช่ไหมครับแล้วมีขี้วัวอีกที่เป็นแหล่งของจุลินทรีย์ชั้นดีเลยเนี่ยทั้งอาหารจุลินทรีย์ทั้งตัวจุลินทรีย์มันก็จะขยายพันธุ์แพร่พันธุ์แล้วพอเวลาจุลินทรีย์มันเกิดขึ้นมากมันเกิดขึ้นจากอะไรครับมันก็เกิดจากการที่เกิดการย่อยสลายนั่นเองเพราะการเกิดการย่อยสลายคืออะไรมันเกิดการสันดาปมันก็จะเกิดความร้อนขึ้นมาใช่ไหมครับทีนี้เขาก็จะคายน้ำขึ้นมาจากที่เห็นในเดือนที่2เนี่ยจะเห็นว่ามีหยดน้ำอยู่ข้างบนเป็นไอน้ำข้างบนเพราะอะไรครับเพราะว่าพอเวลาเขาสันดาปอยู่ข้างในเนี่ยมันก็คายความร้อนคายความร้อนก็คือมันก็กลายเป็น กลายเป็นน้ำนะครับขึ้นมานะครับเป็นอากาศขึ้นมามวลมันก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บมันไอน้ำอ่ะเวลาที่เราเห็นอย่างนั้นนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับการทำปุ๋ยหมักนะครับผมเดี๋ยวมาดูเดือนที่3เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนี้ว่าทำไม มันมีเหตุผลกลใดยังไงเรื่องที่ทำไมเราถึงต้องหมักปุ๋ยหมักอะไรให้มันเป็นไปตามครบรอบจนกระทั่งมันพร้อมที่จะใช้จริงๆก่อนนะครับ นี่นะครับผมก็ลากปลอกปูนมาวางไว้ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนแรกสุดเลยนะครับในชั้นแรกเราจะเอา ใบไผ่นะครับขุยไผ่เนี่ยตัวใบไผ่เนี่ยใส่ลงไปก่อนนะครับผมจะทำทั้งหมด4ชั้นนะครับผมก็ เริ่มเลยนะครับเดี๋ยวจะเอาใบไผ่ใส่ลงไปนะครับใส่เสร็จผมจะเหยียบให้มันแน่นๆด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะใส่ขี้วัวลงไป ครึ่งกระสอบนะครับผมทำ4ชั้นนะครับใช้ชั้นละครึ่งกระสอบนะครับดังนั้นใช้ขี้วัวทั้งหมด2กระสอบครับผม เกลี่ยให้เรียบร้อยนะครับ ในชั้นต่อมานะครับผมจะโรยรำนะครับรำละเอียดนะครับผมมีโปรตีนสูงนะครับโปรตีนก็คือไนโตรเจนนะครับเราจะใช้ ตัวรำนะครับ สำหรับรำนะครับผมใช้อยู่5ลิตรถังนี้มันจะมีซื้อจากร้าน20บาทนะครับมันจะมีปริมาตรอยู่ขาดเกินเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ5ลิตรนะครับผมจะเทลงไป สำหรับท่านที่ไม่มีรำก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับผมจะใส่แกลบดิบนะครับอันนี้ผมจะแบ่ง4นะครับแบ่งเป็น4ส่วนทำ4ชั้นแบ่ง4ส่วนนะครับ เกลี่ยให้เรียบร้อยนะครับผมในส่วนของแกลบนะครับ ที่ใส่เข้าไปเนี่ยเพื่อเพิ่มความร่วนซุยให้กับ ดินปุ๋ยหมักขุยไผ่ของเรานะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายนะครับในของแต่ละชั้นนะครับผมจะใช้ตัวน้ำหมักนะครับน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยครึ่งขัน ขันสีเหลืองขันหนูน้อยสีเหลืองเนี่ยนะครับแล้วก็น้ำหมักขี้วัวนะครับ อีกครึ่งขันนะครับผสมอยู่ในบัวรดน้ำขนาด10ลิตรที่ใส่น้ำเอาไว้แล้วนะครับก็กะประมาณดูนะครับอย่างละครึ่งครึ่งสำหรับวิธีทำน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับและน้ำหมักขี้วัวนะครับผมก็จะให้ลิงก์เอาไว้ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับผม รดราดนะครับรดราด ให้ทั่วนะครับผม ในแต่ละชั้นเนี่ยผมจะลดประมาณ 5 ลิตรนะครับ ก็คือครึ่งของบัวรดน้ำนะครับ ขนาด 10 ลิตรนี้ กะประมาณเอานะครับ ไม่ต้องเป๊ะมากนะครับผม นี่ได้ประมาณ ครึ่งบัวนะครับ ประมาณนี้ แล้วผมจะหยุดก่อนนะครับ แล้วผมจะเริ่มทำชั้นที่2นะครับ ใส่นะครับ ใส่ขุยไผ่ลงไปใหม่นะครับ ทำเหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลยนะครับ เทมาเจอขี้วัวก้อนใหญ่ๆนี่ก็บี้ก่อนก็ดีนะครับ มันจะได้ยิ่งสลายตัวได้เร็วขึ้นนะครับผม เดินทางกันมาถึงชั้นที่3แล้วนะครับ ก็ ปริ่มขอบนะครับ แน่นฟูมาก ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมเอา ใบไผ่ลงนะครับขุยไผ่ลงแล้วผมจะ ขึ้นไปเหยียบนะครับ ให้มันแน่นที่สุดนะครับ เท่าที่จะแน่นได้ เราก็จะทำทั้งหมด4ชั้นนะครับ อันนี้4ชั้นแล้วนะครับ ขั้นสุดท้ายเดี๋ยวผมจะเอาใบไผ่นะครับ ขุยไผ่เนี่ยปิดหน้าเป็นตัวท็อปมันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วผมจะใช้น้ำหมักขี้วัวกับน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยนะครับ อย่างละ1ขันเลยนะครับ ผสมกันในบัวรดน้ำไม่ผสมน้ำเปล่าเลยนะครับ แล้วผมจะรดราดข้างบนทับอีกทีหนึ่งทับตัวขุยไผ่อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วผมจะรดซ้ำด้วยน้ำเปล่านะครับ น้ำอีก1บัวรดน้ำนะครับ10 ลิตร ซ้ำอีกทีหนึ่งทับกับ ตัวจุลินทรีย์ที่เรารดราดไปเมื่อสักครู่นะครับ แต่ว่าระหว่างนี้ผมก็จะมารดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ เท่าที่ผมมีหรือว่าผมสะดวกใช้นะครับ ท่านก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ จะใช้จุลินทรีย์ตัวไหนก็ได้นะครับ ที่ท่านมีที่ท่านสะดวก ผมก็จะมารด3วันครั้ง7วันครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองดูว่ามันยังชื้นอยู่หรือเปล่า ถ้ามันแห้งผมก็จะมารดนะครับ ตรงนี้ผมจะไม่ ใช้อะไรบังไว้เลยนะครับผมจะปล่อยเอาไว้อย่างนี้เลยให้เป็นตามธรรมชาตินะครับให้เขาเน่าเปื่อยผุพังไปเองนะครับผมใบไผ่ขุยไผ่เนี่ยเอามาห่มเอาไว้นะครับแทนการใช้ฟางนะครับก็ให้มันห่มไปแล้วก็ให้จุลินทรีย์ได้ทำหน้าที่ของเขานะครับให้เกิดการย่อยสลายนะครับให้เกิดสารอาหารขึ้นมานะครับสำหรับดินนะครับดินจะได้มีคุณภาพที่ดี จะเห็นได้ว่าผิวหน้านะครับค่อนข้างจะมีความแห้งกรอบนะครับก็มันก็ไม่กรอบเท่าไหร่อ่ะแต่มันเรียกว่าไงอ่ะ มันไม่ได้มีความชุ่มชื้นนะครับไม่ได้มีความชุ่มชื้นเหมือนกับ เวลาที่เราปิด เอาอะไรมาบังเอาไว้นะครับมาคลุมเอาไว้ให้มันหมักมันก็จะทำการหมักได้ดีขึ้นเนี่ยครับลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอามือควักลงไปนะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับเนี่ยข้างในอ่ะคือผมจะคอยมารดน้ำมันนะครับรดน้ำเปล่าบ้างส่วนใหญ่จะเป็นน้ำเปล่านะครับไม่ได้ใช้น้ำหมักเท่าไหร่เนี่ยครับมันก็จะมีความชุ่มชื้นอยู่แต่ไอตัว แกลบดิบเนี่ยที่โรยข้างหน้าเนี่ยก่อนที่จะเป็นตัวเนี้ยมาบังนะครับก็ มันก็ไม่ค่อยเก่านะครับไม่ค่อยยุ่ยออกไปเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะควักลงไปอีกนะครับควักลงไปให้เห็นแบบลึกๆลงไปข้างในว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยครับ เจอละ นี่ อันนี้คือ ใบไผ่นะครับที่ทำการหมักเอาไว้ จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็ย่อยสลายนะแต่ผมมาลดน้ำนะครับ3 วันครั้งแต่ข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดสังเกตดูได้เนี่ยมัน เพราะว่าเราไม่ได้คลุมบังเอาไว้นะครับมันก็เลยไม่ได้เกิดการ คือเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้เกิดการหมักนะครับผมทีเนี้ยสิ่งที่ผมจะทำอันนี้คืออัปเดต1 เดือนนะว่าเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้นะครับสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้นะครับคือผมจะ คุยทุกอย่างนะครับขึ้นมาคลุก นะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมจะลดราดด้วย ตัวนี้นะครับจุลินทรีย์หน่อกล้วยผสมกับ น้ำหมักมะเฟืองนะครับผม สัดส่วนเนี่ยอยู่ประมาณขันหนูน้อยสีเหลืองนะครับที่มีด้ามจับเนี่ยอยู่ปริมาณประมาณ 3/4 นะครับของขันผมจะใส่ใน บัวรดน้ำนะครับผสมในบัวรดน้ำที่มีน้ำเปล่าอยู่แล้วนะครับบัวรดน้ำขนาด10 ลิตรนะครับท่านก็ไม่ต้องใส่บัวรดน้ำใส่น้ำในบัวรดน้ำให้เต็มก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะใส่ตัวน้ำหมักลงไปนะครับผม เราก็คลุกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะออกมาได้หน้าตาประมาณนี้ต่อมานะครับพอคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย ดูดีทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวรอมันยุ่ยกว่านี้อีก เดี๋ยว เสร็จใส่น้ำหมักเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมคลุกอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมคราวนี้ผมจะคลุม มุงบังเอาไว้นะครับให้มันหมักเอาไว้ มาทำการลดราดน้ำหมักกันนะครับ ลดไปครึ่งหนึ่งก่อน จากนั้นผมจะคลุกก่อนนะครับรอบหนึ่ง นี่คือ ลดราดด้วยน้ำหมักเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็คลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วทีนี้เนี่ยผมจะใช้ใบไผ่นะครับใบไผ่แห้งเนี่ยมาคลุมข้างบนอีกทีหนึ่งก่อนนะครับที่จะเอาหาพลาสติกหาผ้าใบอาร์เจนตินาหรือหาตัวจะใช้ถุงปุ๋ยก็ได้นะครับเอามาคลุมอีกทีหนึ่งผมจะคลุมด้วยใบไผ่ก่อนนะครับผมใบไผ่แห้งๆนะครับ จากนั้นนะครับผมจะลดราดด้วยน้ำหมักที่เหลืออยู่ครึ่งบัวรดน้ำ10 ลิตรของเราเมื่อกี้นะครับผม โอเคนะครับเราจะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้ แล้วผมจะ มุงบังนะครับคลุมเนี่ยอันนี้ผมใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนนะครับ ผมต้องการให้ มันมีอากาศถ่ายเทได้นะครับผมก็เลยจะ เจาะรูมันสักนิดหน่อยนะครับ ผมก็เจาะรูประมาณนี้นะครับคือถ้าเกิดท่านใช้เป็นตัวธรรมดานะครับพวกผ้าใบอาร์เจนตินาหรืออะไรเงี้ยมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมจะใช้เชือกนะครับใช้เชือกตัวนี้มัดอีกทีหนึ่ง ก็เรียบร้อยนะครับเสร็จออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทีเนี้ยผมจะไม่รดน้ำแล้วนะครับผมจะหมักมันทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับจะปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยเป็นระยะเวลาอีก1เดือนแล้วเดี๋ยวอีก1เดือนเนี่ยมาเจอกันว่า จะเห็นได้ว่ามัน มีเป็นไอน้ำนะครับขึ้นมา เนี่ยก็มีการ คายความร้อนนะครับมีการระบายความร้อนก็ เราก็เจาะรูเอาไว้นะครับอย่างที่เห็น เนี่ยก็ เดี๋ยวมาเปิดดูกันดีกว่านะครับว่าร้อนเลยนะครับข้างในเนี่ย คือเนี่ยนะครับมันจะมีไอน้ำนะครับไม่ใช่ไอน้ำอ่ะเป็นหยดเลยนะครับ คือเนี่ย แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าเกิดการหมักเกิดขึ้นมันเกิดความร้อนอยู่ข้างในนะครับตรงนี้เนี่ย ผมเอามือล้วงเข้าไปนะครับ ร้อนนะครับข้างในร้อนเลยนะครับมีการย่อยนะครับนิดหน่อยนะครับเพราะว่าตัวปิดเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมาบังอีกทีหนึ่งแต่เดี๋ยวผมคุยให้ดูตรงเนี้ยข้างบนมันจะ มันจะดูเหมือนแห้งนะครับแต่มันไม่แห้งนะมันก็จะมีความชื้นอยู่แต่ว่าข้างล่างๆเนี่ยถือว่าแบบร้อนเลยล่ะเนี่ยลักษณะจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับเฮ้ยมันดูโอเคมากๆอะแล้วมันดูแบบ มันดูมีความโปร่งนะครับมีความโปร่งดินเนี่ยดูโปร่งมากเลยดูดีอะ ประทับใจสุดๆนะครับยิ่งหมักยิ่งแบบยิ่งรู้สึกว่าแบบโห มันนี่มาถูกทางนะครับผม รอบนี้ผมจะไม่ได้ใส่ตัวน้ำหมักเพิ่มแล้วนะครับผมจะแค่คลุกอย่างเดียวนะเพราะว่ามันโอเคแล้วอะแล้วมันเกิดการสันดาปอยู่ข้างในอยู่แล้วนะครับเนี่ยมันมีการหมักอยู่แล้วผมจะแค่คลุกมันเท่านั้นเองแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาใบไผ่มาปิดทับคลุมหน้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ผมจะเอาไอตัวผ้าพลาสติกเนี่ยคลุมข้างหน้าอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะกดๆนิดนึงนะครับให้มันแน่นๆมันจะได้แบบ เกิดการแบบ ทับถมแล้วก็ หมักมีความร้อนอยู่ข้างในเนี่ยให้มันเกิดการ หมักตัวกัน ทับถมกันนะครับ ก็ผมก็จะใส่นี่นะครับ เอาใบไผ่ปิด ท็อปเหมือนเดิมนะครับผม หลังจากนั้นผมก็จะเอาผ้า พลาสติกคลุมโรงเรือนนะครับเดี๋ยวผมจะ ปิดเอาไว้เหมือนเดิมให้มันหมักเอาไว้นะครับอันนี้ก็คือผมมัดกลับไปเรียบร้อยแล้วนะครับและเดี๋ยวอีก1เดือนถัดมาผมจะมาทำอัปเดตนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างกับปุ๋ยดินขุยไผ่หมักของเรา นี่ก็ หมักไว้3เดือนผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลกันว่าเป็นยังไง ผมก็จะแกะออกมาคืออันนี้มันเปิดออกมานิดนึงนะครับมันก็เลยไม่ได้อบอะไรขนาดนั้น เท่าไหร่ จะเห็นได้เลยนะครับว่ายุบลงไปเยอะ จากครั้งแรกสุดเลยนะครับอันนี้คือยุบลงไปเยอะมากนะครับตอนแรกนี่อยู่อย่างนี้เลยปิ่มๆนะครับผมเราก็จะทำการ ดูก่อน นะครับดูก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะสอดมือลงไปนะดูว่ามันข้างในมันเป็นยังไงนะครับ เย็นเย็นเลยนะครับคราวนี้เย็นเลย โอ้โห คือแบบ อ้าวมีด้วงด้วย หัวขาดอีกแล้วนะครับ เหมือนของเดือนที่2เลยที่หัวขาดนี่ก็หัวขาดเหมือนกันแต่เบามากเลยเหมือนแบบเครื่องในเขาเรียกว่าอะไรอะไออวัยวะภายในมันเหมือนมันแบบมันไม่อยู่แล้วอะ แต่ไม่เหม็นนะครับ ด้วงตายตัวนี้มันไม่เหม็น แล้วก็ เนี่ยครับ ดินแบบเย็นเลยนะครับมีอันนี้ด้วยนะครับก็มีตัวเต็มวัยเดี๋ยวผมแยกไว้ก่อน เนี่ยนะครับ ดูนะครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ โอ้โหแบบ คือ3 เดือนนี่คือแบบที่สุดอะของดีมากๆนะครับแล้วไม่ร้อนแล้วด้วยโอเคมากๆเลย คือโปร่งร่วนซุย เอาแบบให้เห็นกันจะๆอีกทีหนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ ดูเนื้อสัมผัสนะครับ ดูความซุยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมปล่อยออกมาให้ดู นี่ เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่แห้งนะครับชื้นเลยนะครับ ชื้นแบบ กำลังดีเลยนะครับเนี่ยครับ ดูเลยนะครับ ว่ามันโปร่งได้ขนาดไหน อันนี้ผมเอาให้ดูไว้ก่อนแล้วกันนะครับว่าผลน่ะมันออกมาเป็นแบบนี้โอ้ซุยมากเลยอะ ประทับใจสุดๆนะครับดีมากเลย ครบ3 เดือนเราก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ได้แบบได้อย่างนี้เลยนะครับได้อย่างนี้เลย ดีมากๆว่าพอมันผ่านไปแล้วเนี่ย3 เดือนดินขุยไผ่หมักของเรานะครับก็คือมันเย็นแล้วนะครับพอมันเย็นแล้วมันแปลว่าอะไรครับจุลินทรีย์เนี่ยมันทำงานนะครับมันสันดาปในการย่อยสลายไอตัวพวกนี้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วมันกินเรียบร้อยแล้วก่อให้เกิดมากลายเป็นสารอาหารเนี่ยที่พืชพร้อมจะนำไปใช้ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทำไมนะครับไม่ว่าท่านดูกี่คลิปกี่คลิปอ่ะเขาจะพยายามบอกว่าเฮ้ยหมักก่อนปุ๋ยเป๋ยอะไรขี้กงขี้ไก่ยิ่งขี้ไก่เนี่ยตัวดีเลยโอ้โหร้อนสุดๆเลยนะครับหมักก่อนแล้วค่อยนำไปใช้นะครับเพราะจุลินทรีย์มันยังทำงานอยู่เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์มันยังกินอยู่เลยเนี่ยมันจะ ตัวพืชเนี่ยจะเอาธาตุอาหารจากตรงไหนไปใช้ครับมันก็แย่งกันกับจุลินทรีย์ถูกไหมครับเพราะจุลินทรีย์มันก็ต้องทำการย่อยสลายของมันพืชเองเขาก็ต้องการสารอาหารแต่ว่าในเมื่อมันยังย่อยตรงนี้อยู่อย่างเงี้ยทำไมแกลบเนี่ยทำไมถึงได้ต้องหมักก่อนให้เก่าก่อนถึงค่อยนำไปใช้เพราะไม่งั้นถ้าเกิดพืชลงไปโดนแกลบที่มันยังไม่ย่อยสลายมันเป็นไงครับมันก็เหลืองนะครับใบมันก็เหลือง ตัวพืชเนี่ยใบก็เหลืองนะครับผมอย่างเงี้ยมันก็มีเหตุมีผลของมันหรือแม้แต่กระทั่งดินถุงก็ตามแต่อะไรก็ตามแต่อย่างเงี้ยที่ท่านซื้อมา ดูให้มันเย็นเรียบร้อยก่อนนะครับไม่ใช่ท่านซื้อมามันวางตากแดดอยู่หรือว่าท่านกำลังจะปลูกต้นไม้หรืออะไรเอามาจากท้ายรถอะไรเงี้ยเอาลงมาเสร็จปุ๊บฉีกถุงปลูกเลยอะไรเงี้ยพักก่อนนิดนึงใจเย็นนิดนึงครับเราทำงานกับต้นไม้เราก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับก็เอามาวางทิ้งเอาไว้ให้เขาโดนลมโดนอากาศอะไรให้อุณหภูมิมันปกติก่อนแล้วท่านค่อยเอาไปปลูกนะครับเพราะไม่งั้นน่ะต้นไม้มันร้อนนะครับข้างในเสร็จปุ๊บท่านก็ถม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 ยิ่งดินสมัยนี้เราก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าคุณภาพมันเป็นยังไงบางทีเงี้ยโอ้โหขายแบบ10 ถุงร้อยเลยมันก็ มันจะมีอะไรล่ะครับ มันจะมีธาตุอาหารอะไรล่ะ มันก็มีแต่แกลบดำใช่ไหมครับ คือปลูกไปมันก็ไม่ได้อะไรหรอก เพราะถ้าเกิดท่านดูดีๆอ่ะ เวลาท่านซื้อต้นไม้อ่ะ ผมชอบไปสังเกตดูเวลาพวกต้นไม้ที่เขาขายอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะเห็นนะมันมีแต่แกลบทั้งนั้นนะบางทีเขาเอาแกลบดิบอะโปะเอาไว้ข้างหน้าด้วยซ้ำนะครับ แล้วเขาทำยังไงครับ เขาก็เอา ปุ๋ยเม็ดฟ้าเนี่ยครับ ปุ๋ยสูตรเสมอเนี่ยใส่มันก็ใส่ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดท่านซื้อมาท่านก็ต้องรีบลง ท่านจะมาวางแช่เอาไว้อยู่อย่างเงี้ย แล้วท่านไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ส่วนใหญ่ที่เห็นมันก็คือตายนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีสารอาหารอะไรอยู่ในนั้นนะมันไม่มีใครเขาใส่ดินเข้ามาหรอก เพราะอะไรครับ เพราะมันหนักครับ เวลาที่เขารถกระบะมันขนมา มันหนักดินนะครับ เวลาที่เขาขนนะเขาก็จะขนให้ได้เยอะๆ ผมอยู่แถวนี้ผมรู้ ผมก็ดูมา ผมก็ถามอะไรมาเยอะนะครับ เขาก็จะซ้อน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 มา ความไอ้นี่ก็คือมันต้องให้น้ำหนักมันเบาครับ มันจะได้เยอะๆ แล้วใครมันจะไปใส่ดินเข้าไป มันก็เป็นซะอย่างเงี้ยนะครับในสังคมเราเอาก็โอเคช่างเขาเราก็ไม่ต้องไปพูดถึงตรงนั้น แต่ว่าก็บอกว่าเป็นความรู้แล้วกันนะครับ เวลาที่ถ้าเกิดท่านไปซื้อพวกต้นไม้หรืออะไรเงี้ยที่มันอยู่ในถุงชำถุงอะไรเนี่ย ส่วนใหญ่มันไม่มีดินจริงหรอกครับ เขาก็จะใส่เป็นไอ้พวกแกลบอย่างนี้มา แล้วเขาก็ใส่ปุ๋ยเม็ดฟ้า หรือปุ๋ยเม็ดเหลืองอะไรเงี้ย ใส่มาให้ท่าน ท่านก็ต้องเวลาซื้อปุ๊บท่านก็รีบลง แต่ว่ามันไม่ต้องรีบขนาดที่ว่า ดินเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็เลือกดูดินที่มันดีๆหน่อยผสมอะไรอย่างเงี้ยใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ก็อันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลโหยาวเลยไม่ได้กะจะพูดเรื่องนี้เลยด้วย ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนี้มาจนจบหากท่านเห็นว่าคลิปนี้สามารถที่จะเป็นประโยชน์ทั้งสำหรับท่านและกับผู้อื่นได้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dhammada Samun ด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมตลอดไปครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ